สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับ ที เอ็ม Caster แล้วก็แขกรับเชิญ ไม่ใช่สิกูเป็นแขกรับเชิญนี่หว่าลืม โอเค พี่ลูกปลา
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ครับ อยู่นี่ครับ
มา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 เปิดมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน
เดี๋ยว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 ขอหยุดคลิปก่อน ขอเนี่ยหยุดสักแป๊บหนึ่ง
แย่ที่หายเลยเสียงแต่ละครั้งในการเปิดคลิปกระแดะที่หาย
โอเค มาต่อแล้วนะฮะ ในเมื่อเราเซลฟี่กันเสร็จแล้ว
แล้วก็มาถ่ายกันต่อนะคะ
ถ่ายพ่อ
ถ้าเสียงเอ้ย
ถ่ายพ่อ
เราจะเปลี่ยนโหมดเป็น Survivor เลยเอ้ยไม่ใช่เป็น Survivor เอาเป็นแบบ hard เลย hard
อย่า
อุตส่าห์ตามใจเนี่ย
พี่ตายนะ พี่ตายแน่เลย ถ้าพี่ทำอ่ะ
อืมได้ได้ เอา
เสียงอาจจะดังไปสักนิดนึงฮะ
หลีก็ได้นะไม่มีใครว่า
โอ้ก๊อดลืม ลืมเสียบไมค์
โอเค ไปไปต่อ
โอเค โจโจโจ
มันคงไม่มีซอมบี้เกิดมั้งเราปัด
น่าจะครับ
ฮอตขนาดนี้
พอดีผมลืม ลืมเสียบไมค์
เนี่ยเราได้ได้หินเขามาตั้งหกสิบสี่กับยี่สิบหกเพราะเมื่อกี้น้องยังไม่เข้าแล้วไอ้ขุดมาแบบมันสวยอ่ะเดี๋ยวเอาไปทำบ้าน
ใช่ครับ แบตใกล้หมดครับ <laughs> แบตใกล้หมด <laughs> โอเค ตอนผมได้เหล็กมาสิบอันฮะ
กี้ไปกินหมูย่าง เอาไปไว้ในบนไอ้นี่ดิ
เพน เพน
เออในดันเจียนในดันเฮ้ยทำเลยเหรอ
น้องจะทำชุดนะ เออ
เออระวัง
รอบ้าอะไรเรา
โอ้ย
รอพี่ทำไมเรา
โอ้ยพี่ขึ้นไม่ได้
เรื่องของพี่ดิ
เออเชิญอ่ะธนาออกค่ะออกออก
ยายายา
<laughs> ไหนวะ
อุตส่าห์ไฮเทคมาถึงด้านนี้แล้ว
โอ้ยตายเลย
อย่าคิดแม้แต่จะออก
ได้ เฮ้ยระวังซอมบี้นะ
พี่ปาจะใส่เสื้อกับผมก่อนเปล่าครับ หรือจะใส่หมวกกับรองเท้า
ไม่อะไม่เป็นไร มันมันเดี๋ยวมันไม่ skin ไม่สวยไม่คุ้ม
อ๋อครับ
ขอสัก ไม่เอาเกิบเอา เอาหมวกก่อนก็ได้ตามใจแล้วแต่จะให้อะไรยกเว้นไม่เอาเกิบ <laughs> เอามาเกิบ
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมใส่หมวกเป็นเพื่อน เอ้ย ใส่รองเท้าดีกว่า โอเค
เอาแล้วคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
เดี๋ยวผมนอบหมวกให้
แกล้งได้ไหมเนี่ย
เอาไป
โอ้ยอุตส่าห์จะแกล้งยังไม่ทัน
เละ
อ้
ตกครับ
อ้าสวยเลยระวังซอมบี้นะลูก
ฮะ
อ้าวแล้วทำไมบอกจะอ๋อไม่เหล็กไม่พอเราไปหาเหล็กกัน
โอ้ย โอ้ย เจ็บ
ไปหาเหล็กโอ้ยเดี๋ยวขอขึ้นไปแบบทำที่ขุดหน่อยจะพังแล้วอะ
น้องยังไม่ ผมยังไม่ฟังเลยพี่
อ้าวก็เขาตะกี้ขุดไปตั้งหกสิบสี่กับยี่หกอัน
อ๋อ อ๋อ
อ๋อมีอยู่แล้วนี่นาในตัวหนึ่งอัน
บาท
เวียนแล้วมันหนีชิบหาย อุ้ยหิวแล้วอ่ะ
เอ๊ะทางลงเหมืองมันอยู่ตรงไหนวะ
หิวแล้วว่าการ์ตูน
ฮะหิวเหรอ
อืมพี่เปิดหมอดซอมบี้ไว้นิดนึงไงแบบเจอยากมากอะ แบบสว่างขนาดนี้
เออน้องก็เริ่มหิวแล้ว
โอ้ยตาย
พี่
เออ
นี่กลางวันปะ
เออเออตอนกลางคืนไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เอ้ยดูกลางวันแล้วพอนานแล้วเนี่ย
กลางวัน
จะไปหาอาหารก่อนไหมวันเนี้ย
น้องเดี๋ยวน้องขึ้นไปหาให้พี่ก็จัดการเรื่องเหมืองไป ที่จริงพี่เป็นผู้หญิงพี่ควรจะหาให้นะ
เออเดี๋ยวพี่ไปหาให้เพราะพี่ก็กำลังจะบอกว่าพี่กลัว พี่พี่ไม่ค่อยเล่นแบบ
ไปด้วยกันเลยปะ
อืมก็ได้จะได้เดี๋ยวพี่ไปเผื่อไปตัดไม้อะไรแบบนี้แล้วพี่น้องไปล่าที่จริงอ่ะน้องต้องล่าส่วนพี่ต้องทำอะไรแบบเนี้ย
เออ เออเดี๋ยวพี่ไปหาอาหาร เอ้ยพี่เป็นคนเก็บดีกว่า
โอเค เฮ้ยเสียงฝนตกนะน้อง
เอ้ย
ได้ยินไหมอุ้ยอย่าบังดิพี่จะขุด
อ๋อโทษครับ โทษครับ
ทำไมขุดก็ยังไม่ได้ ฝนตกปะเฮ้ยทำไมเหมือนฝนตกเออฝนตกจริงด้วย
ไม่เอ้าตกเหรอ
เสียงฝนน่ะ
ผมไม่ได้ยินผมปิดไว้
อืม โอ้ยรำคาญเออหิว เจ้าแกะมานี่มานี่ ตา เอา แกะนี่ละอุ้ยได้ตั้งสองอันแน่ เราไม่ได้ทำดาบอะใช้อันนี้ตีก็ได้
อะไร
เดี๋ยวมาทำเตียงเลยปุ๊บ แถวนี้มีแต่แกะอะ
พี่ปาผมมีอะไรจะให้ครับ พี่อยู่นิ่งๆครับเออมองมาทางผม <laughs> เย่
อะไร
ผมต้องย่อพี่ไม่ต้องย่อ
ไม่เอาดอกไม้นะ ว่าแล้วว่าดอกไม้ไม่อยากรู้คงไม่ย่อหรอกเฮ้ย ที่โหลฉันไม่ฉลาดเฮ้ยเจ้าหมูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหมูเก็บไว้เป็นผสมมะเอ้ยแต่ไม่มีแครอทอะทำไงดีอะ
ฉลอด
มีสองตัวเท่านั้นเดี๋ยว
เฮ้ยพี่ครับผมเจอดันเจียนอีกแล้วช่วยขุดเหมืองหน่อย
พี่ก็เห็นเฮ้ยมีเห็ดตรงนู้นเราไปขุดเห็ดมากินกันเถอะ
ไหนอะ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วครับ เฮ้ยตั้งสองดอกใหญ่น่ะ ผมขออันนี้แล้วกัน
ไม่ต้องขอเรากินด้วยกันปะพี่ใช้มือปกติดีกว่าจะได้แบบเพิ่มขึ้น ไม่เพิ่มหรอกแค่แบบเขาเป็นความเชื่อกันว่าจะแบบ เพิ่มแต่พี่ยังไม่ได้สักอันเลยคืออะไรวะเนี่ย อ๋อได้อันนึงแล้ว
น้องได้หลายอันแล้วเนี่ย
น้องเอาสีค่ะสีขาวเดี๋ยวพี่เอาสีแดง
สีแดงสีแดงมันได้สีแดงหมดเลย
เอาแล้วสี เอาแล้วสีขาวอะถ้าไม่มีสีขาวแล้วจะทำไงกินน่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันต้องใช้สีขาวกับสีแดง
เอาเหรอ
ใช่น้องเล่นแมคครับจริงไหมเนี่ยโอ้ยไม่ไม่ค่อยเล่น
ไม่ได้เล่นมานานแล้ว
ก็ว่าอยู่โอ้ย แหลกชิบหายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะเป็น part หาอาหารง่ายๆนะ แล้วแบตก็
เราต้องการฟาสต์ฟู้ดอย่างแรงฮะ
ดับ แบตก็ดับ นะคะเอาให้สว่างก็พอไม่ต้องแบบเต็มหรอก เราไม่เป็นไร เพื่อความดูของผู้ไม่ชม อุ้ยได้มา
คุณผู้ชม
เหนื่อย ตกตั้งนาน
มารูมันเอาไปทำได้อะไรได้บ้างวะ
ตกตั้งนานได้มาห้าอันพระเอกเพยค่ะ ไอ้แกะ แกะง่าโง่แกทำให้ฉันดูแย่
บ้า
ไอ้ อ๋อชอบว่าคนนั้นบ้าจริงๆเลยนะคะ
เฮ้ยผมเจออีกดอกแล้ว
อืมเราได้อาหารด้วย
ผมเก็บก่อนนะพี่
น้องขุด
ครับโอ้ยโอ้ยพี่โอ้ยเฮียซอมบี้
พี่ เฮ้ยไหน
ชิบหายเอ้ย
ไหน
เฮ้ยผมต้องได้เนื้อมากินแน่นอนวันนี้
เอาเนื้อซอมบี้กันพี่ขุดเฮ้ยพี่หลงทาง
พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่ไม่เห็นใครเลยอ่ะพี่วิ่งไม่ได้แล้ว
พี่อยู่ไหน ผมจะตายแล้วเนี่ย
พี่ พี่อาหารเหลือสามอัน
ผมจะตายแล้ว
พี่หาน้องไม่เจออ่ะ
ผมหลง
อุ้ยพี่วิ่งไม่ได้ด้วยโอ้ย
ผมหลงอ่ะ
ปวดหัวเลย
เฮ้ยได้เนื้อซอมบี้
เฮ้ยเจอน้องแล้ว แต่ว่ามันวิ่งไม่ได้ทรมานทรมานทรมานที่สุด
กินแล้วห้ามขยับ กินแล้วห้าม
เอื้อ เอื้อ
ห้ามวิ่ง
เอื้อเอื้อเอื้อ
ผมต้องหยุดสักพัก
หยุดหยุดเวลาน้องไม่ได้ไปแต่ไกลจากบ้านเลยใช่ไหมเนี่ยประเด็น
ครับ
พี่นี่ไปโคตรไกลเลย
ผมต้องรอจนกว่ายามันจะหมดฤทธิ์ผมถึงจะขยับได้ครับ
มาแล้ว
อย่าทำเสียงงั้นโอ๊ยพี่ จะตาย
เอื้อเอื้อ
ตอนนี้ชีวิตเหลือสี่
เอื้อเอื้อ พี่จะตายเลยไม่ใช่จะตายไม่มีอาหารอ้าวแล้วบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ทางนู้นนะผมปักหินไว้
พี่ได้เนื้อมาตั้งเยอะเอ้ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ดิ
จริงเหรอครับ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ได้เนื้อมาหกไอ้สามอัน
เฮ้ยผมเจอไก่
เฮ้ยเราบ้านเราอยู่ไหน
ไก่ ไก่
หาบ้านบ้านไม่เอาไก่
ไก่ ไม่ไปขอโทษ
ขอโทษนะครับน้องไก่พี่หิว
จริงๆครับ
หิวจริงๆจากหัวใจแต่ตอนนี้หลงจริงๆจากหัวใจ
อุ๊ย พี่มาผมจะจำทางกลับได้
ไหนอะ
เอาเฮียตก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องน้องระวัง
ขอโทษครับที่พูดคำหยาบขอโทษครับ
พี่พี่กระโดดลงไปพี่ก็ตุยสิคะ
<laughs> ตุยหัวตุย
ไหนอะ
ตุย
มาแล้วมาแล้ว เอื้อเอื้อเอื้อ
เสียงพี่ทุเรศมั่ง
ทำเอื้อเอื้อเอื้อ
เอื้อ
ไหนวะอยู่นี่
เอื้อบ้านพี่สิ
มาดิน้องอยู่ไหน
กำลังเดินอยู่
เอ้าพี่ก็ดูน้อง
ตกลงไปจะตายแล้วเนี่ย
พี่หัวใจเหลือล้านดวง
อุ้ยเชี่ยบ้า
โอ้ยน้องไม่ดูอะไรเลย
เฮ้ยพี่หัวใจเหลือดวงเดียว
ทำไงดีวะเนี่ยน้องกู กินดิ
พี่ปิดโหมดซอมบี้เดี๋ยวนี้เลย
ไม่
ปิด
ไม่
ปิด
ไม่
ปิด
ไม่
ไม่งั้นน้องตายนะ
ไม่
ของหายนะ
ไม่ ไม่
น้องมีไอรอนนะ
ไม่
แน่ใจ
ไม่
เฮ้ยพี่ทาน ทาน
ไม่ ไม่ปิด ไม่ปิด ไม่ปิด
ทานจริงๆพี่
เห็นน่ะ ไม่ปิด เนี่ยดูไม่ปิด
จะไปเห็นไหมล่ะ
ไม่ปิด ดูดีๆ ไม่ปิด
พี่ผมปิดนะ แต่ผมปิดไม่ได้นี่
ไม่ปิด ลองดูดีๆดิ ลงดอดอาหารน่ะ
เต็ม
เออ ก็แปลว่าปิด
เอ้าหัวใจเต็ม
ก็แปลว่าปิด อุตส่าห์ปิดให้ เร็วๆกลับบ้าน
เดี๋ยว ผมจะเอาของเนี่ย
พี่ต้องการ ถ้ากลับบ้านแล้วพี่จะเปิดนะ เพราะพี่อยาก เดี๋ยวพี่หาบ้านนะ
เดี๋ยว
พี่อยากได้บ้าน
ผม ผมจะเอาไอรอน
หนูจะกลับบ้าน เออเออ
ผมจะเอาไอรอน
หนูจะกลับบ้าน
พี่ปา
แล้วบ้านอยู่ไหน
ไอรอน
ใครเห็นบ้านเขามั่งอะ
ผมเห็น
เราอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงถ้ำไหนก็ไม่รู้
พี่เห็นน้อง
ตอนนี้ผมกำลังจะตายแล้ว
พี่เห็นน้องแต่พี่ต้องการอาหาร เดี๋ยวเพื่อนเราเปิด
อ๋อพอดีผมมีอาหารเต็มฮะ
โอ้ย ผมไม่มีเต็ม
ผมไปฆ่าไก่มา
อุ้ย อุ้ยอย่าฆ่าดิ เอาไปผสมพันธุ์กันได้นะ
ฆ่าแล้ว
อุ้ยทำไมเป็นแบบเนี้ย
บอกว่าฆ่าไปแล้วไง
ไหนใจไหนใจไหนวาลตา
ผม มันเด็กเลว เด็กอัปปีรู้จักเปล่า
อืมน่าสงสาร
เฮ้ยพี่ปา ผมเจอแกะสองตัว
โอ้ยฆ่าไปแล้วเหลือสักสองสามตัวให้มันเพาะพันธุ์หน่อยได้ไหมฮะ
พี่
เราก็เราก็ตัด
มีเหล็ก มีเหล็กติดตัวปะ
ไม่มีดิ มีบ้าน
เฮ้ยผมต้องการครับ
แล้วใครทำไม่หมดอีกวะเนี่ย มันฆ่าเลย
ผมจะต้องการเออ
ไหนอะการ์ตูน
เดี๋ยว
บ้าน บ้านอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
บ้าน
พี่ใจเย็น
บ้าน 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 ไม่เอา เอาบ้าน
พี่ใจเย็นๆครับ
ถ้าไม่มีบ้านไม่เอา หุ้ย ต้นไม้นี่แปลกดีว่ะ แปลกอะน้องมาดูดิ เห็นชื่อพี่ปะ
ไม่เห็น
อุ้ยแปลกอะดูดิ
ตอนนี้ผมกำลังทำธุระอยู่พี่
ต้นไม้เป็นแบบเนี้ย ต้นไม้เป็นแบบเนี้ย มีครึ่งหนึ่ง โคตรฟุ้งฟริ้ง ต้นไม้แปลก
ฟิงพ่อ
แต่ว่า เฮ้ย ตายแล้วกู น้องข้า น้องข้า เดี๋ยวข้าจะเปิดแม่ง
อย่า
เฮ้ย เจอบ้านแล้ว
ผมจะทำเตียงให้เนี่ย
เจอบ้านแล้ว เจอบ้านแล้ว อ้าว ไม่ใช่บ้าน อ้าว
ผมปักหินไว้พี่บ้านอะ
เป็น day camp
ตรงหลุมอะมันจะมีหินแล้วมันก็จะมีช่องว่างหนึ่งช่อง
เป็น day camp อะ
เอาพี่เลยผมไปเนี่ย
ไม่ได้เลยเหรอ พี่แค่แกล้งน้อง
เอาเหี้ย
พี่ต้องการหาบ้าน บ้านข้าอยู่ไหน ข้ารักบ้านข้า
เชี่ยอะไรแกกู
เอ้ย บ้านข้า ใครเห็นบ้านข้าไหม น้องพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่ฟัง พี่แบบ จำบ้านไม่ค่อยเก่งอะ จำทางไม่ได้เลย อืม
ได้แล้ว
อยู่ไหนอะบ้าน
กันไกร
เร็วๆเร็วๆ
กันไกร เฮ้ย
ต้องการบ้าน ไม่ต้องการอะไรนอกจากบ้าน
แกะหาย
เฮ้ย พี่ไปแหละ
กำ
บ้านบ้านหนูอ่ะบ้านหนู ร้องไห้หาบ้านเอ้ยร้องหา <laughs> ร้องหาบ้าน แต่ part นี้ร้องหาแต่บ้านนะฮะ เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อคลิปว่า มาหาเนื้อสัตว์แต่จำทางกลับบ้านไม่ได้เลยลองหาบ้านลงทาง
หลงทาง เรียกว่าหลงทาง
ฉันลองทางเออไม่ใช่ฉันลงทาง
หลงทางเฟ้ย
ฉันลงทางหาเธอ เดี๋ยวฉันจะฆ่าเธอทิ้งแล้วกลับบ้าน
ข้ากลัว
ชิป ได้เหล็กด้วย เออถ้าตีเดี๋ยวเกาะมันก็พัง
เอาออกมา
เกาะมันพังไหม
เอาออกมา เอาออกมา
เกาะมันพังไหม
เอาออกมา
ฮะเกาะมันพังไหม
เอ้ยอย่าเดี๋ยวตาย ของในตัวมันเยอะ
ไปแล้ว
มีขนแกะด้วย
ไปแล้ว
พี่อย่าโดเหล็กผม
เขาจะหาบ้านถ้าไม่หาบ้านให้เขาเขาก็ไม่ให้
โอเค โอเค หาบ้านหาบ้าน เดี๋ยวขอหาขนแกะให้พี่ก่อนเนี่ย ผมจะทำเตียงให้พี่เนี่ย
ผมมีเตียงผมมีไอ้นี่จะครบแล้วเลยค่ะต้องการบ้านไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากบ้านเข้าใจไหม
หลบอยู่ที่นี่สักพักก่อนได้ไหม
ไม่จะเอาบ้าน
พี่หลบอยู่เดี๋ยวผมมาตามแป๊บนึง
ก็ได้ เฮ้ยเป็นทาสเขานะ เรามาขุดหินแปลกๆไปทำบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวทางนี้มันผิดทางปะ มันอยู่ทางนู้นบ้านเราอะ
โอ้ยก็น้องเป็นคนนำพี่มาปะ ไม่ใช่หรอกพี่เดินมั่ว
เห็ดอยู่ทางไหน เห็ดอยู่ทางไหน
เห็ดมันก็มีทุกทางไหม้
นี่ โอ แบตจะหมดครับ
ต้องการบ้าน
เสียใจพี่ เฮ้ย ทำไมเราไม่ชาร์จแบตเราเล่นไปด้วยวะ
เออมันถึงนะ
มันได้เวลาชาร์จแบตอย่างเต็มที่แล้วฮะ
บ้าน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 
เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นๆ
บ้าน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 ้บ้าน
ผมจะตายแล ว
ร้องไห้หาบ้าน
เฮ้ยแบต
มองหน้าน้องแล้วพูดว่าบ้านไหน
บ้าน
เฮ้ยมีแกมาด้วยน้องแกทำไมร้องแบบเนี้ย
อ้าวอาไป
เอาแล้วไม่เอาอะไรอุดอะปา
มันไม่มีที่
แอร์ก็
ผ้าเช็ดเกิบอะ
เราไปไหนอะ
จะรู้ได้ไงเนี่ย
ถามปู่สิ
ไม่รู้ช่างมันเถอะ
เดี๋ยวถ่ายต่อ อ่า โอเค เรากลับมาต่อแล้วพอดีโดนไล่ที่เมื่อกี้
มันมืดแล้วมันมืดแล้วมันมืดแล้ว
พี่ปิด monster ใช่ไหมบอกผมหน่อย
ปิดดิไม่เอาก็หิวตายไปแล้วแหละ ต้องการบ้าน อือเธอนั้นจบ part ก่อนไหมมันก็ถ่ายมานานแล้วโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนอย่าลืมกด
เออ เออสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน
subscribe
สวัสดีครับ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 
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะช่องทุกคนเลยนะคะไม่ใช่ช่องเพื่อน
อย่าลืมช่อง TTM Joker นะครับ เพราะว่าชื่อผมจะเป็น ที วาย ที Zombie
แล้วก็อย่าลืมช่องลูกปลาหนึ่งสี่แปดหกศูนย์แคทเกมเมอร์ชแนลนะคะบ๊ายบาย
ใช่ครับ เอ๊บ๊ายบายครับ
แบะ โอเค
<laughs>